ในวันนี้ผมก็จะมาโปรโมทให้ให้คนนี้ดีกว่า เพราะว่า ถ้าเธออยากจะคุยกับผมอ่ะ ผมก็โปรโมทให้ แต่ถ้าเธอไม่ตอบกลับอ่ะผมไม่โปรโมทให้นะ อ่ะ ผมก็จะโปรโมทให้ก็ได้ เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับวาดรูป ผมก็ ชอบวาดรูปของเธอคนนั้นนะ ถ้าเธออยากตอบกลับก็ ก็อย่าสนใจอยู่นะ ผมก็ ก็ทำเกี่ยวกับนี่เลย ผมชอบที่ทำเกี่ยวกับอะไรได้ที่มันสวยกว่า ถ้าเธออยากจะ ถ้าเธออยากจะดูช่องของผมอ่ะ เธอก็ต้องมาตอบกลับก่อน ไม่ใช่เธอก็ต้องหนีผม เข้าใจไหมครับ ผมก็ต้องพูดให้ดีๆสักก่อน ก็ประมาณนี้เพราะว่าถ้าอยากจะโปรโมทให้ใครก็มาขอได้ ถ้าคนที่ด่าผมอ่ะผมไม่โปรโมทให้แล้วนะ ผมเตือนไว้ก่อน คนที่โปรโมทอ่ะก็คือผม ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือผมคนเดียว ไม่ใช่คนอื่นอะไร ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็โปรโมทให้กันแล้วกัน ไปก่อนนะ